วันนั้นน่ะหนูเดินมาแล้วหนูเป็นคนชอบพูดกับบ้าน มันเราจะเป็น sense
เอาละเอาละยังไง
ไม่มัน
อันนี้นะเป็นนะจริงนะ
ยังไงอ่ะ จำลองเหตุการณ์นี้อ่ะ
จะเป็น sense ว่าแบบหลังเนี้ยหนูก็เดินผ่านแล้วหนูก็ขนลุกแล้วก็ไป
เออ
search แล้วอุ้ยหลังนี้ขายพอดีเลยบ้านเลขที่ตรงกันแล้วก็เลยคุยกับแม่บ้านนะคะฝั่งที่เขาดูแลที่เรามาพัก
อ่าอ่า อ่า อ่า
แม่บ้านก็บอกว่าคุณเฟรมเข้าไม่ได้เพราะว่ากุญแจไม่มีเจ้าของกุญแจอยู่ที่เจ้าของ
อ่าอ่าเข้ามาดูไม่ได้อ่า
นี่ก็เลยเดินมาคุยกับเขาบอกว่าก็ถ้าเข้าวันนี้ได้เนี่ยก็เราก็คงแบบได้มาอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือพูดกับบ้าน
เดินพูดกับยืนพูดหน้าบ้าน
ก็เหมือนพูดลอยๆไป
เป็นภาพวันนั้นเป็นยืนมองบ้านเนี้ย
สรุปก็ ยืนคุยอยู่หน้าบ้าน
ถ้าวันนี้เข้าได้ก็อาจจะได้คู่กันนะอย่างเงี้ย
เหมือนเราอาจจะได้มาอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คุยกับบ้าน
คุยกับบ้านไง
อ่า
สักพักประมาณ 5 นาทีไม่ใช่
กุญแจร่วงลงมาตรงหน้า
บ้าพินิหาร
สักพักแม่บ้านโทรกลับมาพอดีกุญแจอยู่กับเขาพอดีเขาหาเจอแล้วมาเข้ามาดูได้เลย
ในทันทีที่เราพูดจบปั๊บโทรมาปุ๊บ
ประมาณ5นาทีแบบ
ก็น่าทันทีเลยนะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
Ciao Ciao เฟรสกาเดอย่าลืมดูคลิปเต็มๆได้ที่ตรงนี้หรือกดไลค์กด subscribe ในช่อง One Playground ได้เลย please
สัก4พยางค์แรกอะที่เป็นอิตาลี
หลังจากนั้น
ที่เหลือไม่รู้แล้วที่เหลือมันออกเกาะเกร็ดแล้ว
เพราะบ้าน WonderFrame เป็นอิตาเลีย